กคนะตอนนี้ความซื่อซ่องจิตสนาวาเลเรมินี่ค่ะจะพาทุกคนทุกคนหนีจากความวุ่นวายไปใส้ชสวิตแบบวิถีสวิตสาวบ้านสาวบ้านกันไปเบิงว่าสวิตสาวบ้านของเขาจะเป็นมือหนึ่งคืนเอาไม่ได้ไปยามแม่ป้าดเแลก็เลยสิลองไปยามเบิ่งเบิงหนีจากความวุ่นวายไปหาความสงบ let's go <S สเสเครื่องเขาเตรียมไว้ตั้งแต่ We want it. Okay, let's go. แรกนี่ห่าวโคตรเลยซึ่งระยะเวลาการเดินทางของเขาจะเป็นหนึ่งสโมงเต็มเต็มเลยอเกือบถึงรถต่ำคือแบบเราพุ่งไปอย่างกับเจ้าขุนมักเซงใกล้เลยวะเห็นว่ารถน้อยกันเลยไม่เข้าใจยามแรกก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลย ือของไปฝากเลยอันแรกขนมปังบอกความจริงเลยคือแบบเวลาที่เราจับกล้องไทยไปน้ำแล้วซื้อไปไปน้ำโคตรยากเลยจะต้องหาจบเงินมาใจแล้วก็จะต้องจับกล้องให้โคตรยากสุดๆเลยตัวนี้ เป็นอย่างหลัให้แบบจะเป็นขนมที่เขา,าเลือกเปินสิ่งที่เขาสู่จะเป็นขนมมูฟยจะองกระจายเงินด้วยราค 60, า60,000อันกีบค <c oughs> ่ะเฮ้ยยังจะมาร่อย60,000 อะไรแบบต้องถือกล้องเลยต้องถือแนนนี่นำนะต่อไปเราก็จะไปแวะตลาดไปหาซื้อกุ้งซื้อปาหมุ หมึกขายบมถ้า,าบบมีถือว่าอดคนขายกุ้งแล้วกับปลาหมึกมี่หวนนังดีนะเดียวดยความใจได้ตลาดในโกมี้จ้าต้องได้ไปซื้ออยู่ซกพีต่อ เอาให้นะเครื่องโลโลเขาเด็กโลจหะเอาเครื่องโลมีคนเคยบอกว่าแบบเวลาที่กุ้งกุ้งสดอย่งห่ะเวลาที่กุ้งสดลำถึงหนอกลำก้อนกุ้งมันจะตุม่มงอแบบนี้ส่วนกุ้งสดมันจะเป็นแบบมันจะเป็นตัวซื่อแบบนี้ บอกไงไลยฮอดโลเราบอกฮอดโลโคิงเคืองเอาไปซีคิดกันเลยเจ็ดสิบ<ใ>จ่ายแล้วไปกันต่อเป็นคนที่ว่าโบกเก่งต้องขออภัยน้ำก็หันเลอเมดคลิปแรกๆผู้ใดที่เอ็นดูการช่วยกดไลค์กดติดตามให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเทดคลิปต่อไป ตอนนี้เขาจะลงคลิปประมาณทุกๆวันอาทิตย์ตอนประมาณเก้าโมงนที่สุดก็ฮอดแล้วพี่อันนี้จะเป็นเอือนของเราอันนี้จะเป็นพลุงสวัสดีสอัสดีสวัสดีสัสดี ก็จะเป็นมาฮอดกระไฮเปิดมอรำให้ฟังเลย oh, <laughs> เพื่อนมากแฮงอีเม่แล้วพอเบิ่งดอกเรากินเบียร์แล้วยุไซแม่มาไหนนะอ๋อทายรูปซืซ้อ hmm. ทายูปและทรงไปเราไม่ได้โทรไหนเหตุเหตุแบบนั้นเโทรหาอีเมลคอยนั้นอื hmm. เลอะเลยน่ะอ,อุ้ยใจฮะ <laughs> อุ้ยโลท่าเราซีเห็นแม่งมาเบิ้งกับโบแทนได้เบิ้งเอ้ยต้องได้โทรนนโอ,นรรอันนั้นน่ะโทรให้แม่ชิหนะเพิ่นกินเบี้ยอะขอโทรกันได้โอ้ยเศร้าแล้วแหละอาหารฝันนี้น่ะบุ๊ยตอนนั้นเพิ่์ก็ห่านนั่นโทรใช่ก็ได้ตัวงกินมันก็ว่างจะบอกห้เครื่องมันแบบได้รู้ให้ก็ได้รู้ให้ก็ได้ประมาณสี่ห้าโมงแล้วกระหอดเวลาหนึ่งเข่าแล้วเขาก็สิม,มาหนึ่งเข่า บทเป็นคนดีเนาะกาแฟจุดบ่ได้กาแฟเฮ้ยกาแฟอยู่ห้องยากุณอู่ที่ไหนห้อยากุณอยู่นดได้แล้วอให้ไปป้ากันนะแล้วที่ไม่ลงมาเอ็นานะให้กินไปแ้ป้า ครับทางกูทางเพิ่นนั่นแหละแต่แล้วกูสิไปเอามาให้แล้วกูสิเลยอาบน้ํเลยเอาใส่ลนั่นเนาะมันใหญ่เอาพันอยากไปเอแล้วกูบ่เฮ็ดันเฮ็ดเากลนกูดให้กูเอาให้ไม้ต้นนึงแล้วย้อนิมให้หน้า่แลเพราะว่าได้ไมปึอันแงนันอีกเลาะดนนเจียงนันก็ เออดีใดเหัวหัวหันว่าโดกแล้วก็โบเห็นหัวดอกวันนี้กเรียกว่าเออหันว่าเก็จะเอาเงินค่าจะไปบ้านคันนาแล้วหัวนี่จะเศร้าแล้วบ่ะที่ไปซื้อเอามันจะเพราไหนก็ที่ซื้อเอาได้เงินนั่นแหละแล้ววันนี้พอนึกว่าเออพอนจังเบาบ่หรือว่าพอนจังเบาแต่กูมันมาแล้วถ้ามันดูว่า แล้วให้ลูกคุณหนูว่าหนึ่งเขา่าหนึ่งน้ำเป็นไปบูด้าหลังจากที่เขาหนึ่งในกานเย้าดังไฟไปดั่งไฟไว้เขาก็จะมาเสะเขา่า รู้คุณหนูหนึ่งเข่านะเนาะแล้วว่าเจ้าบนหนึ่งข้อแล้วกินวะโอ้ยมันสอดมาเอ๊ะทำไมกินบนนึกอย่างไงกินนใ้ยังไงถ้าสมมติแบบเราไปยู่แล้วเราแบบเจ้าชิยูเป็นไผ่สันร่างผู้เดียวกองคนชิยูไม่นะไม่เป็นไม่สูงไม่อะมาได้แสน ไม่เอามาแต่แสไม่เด็ดไม่เอามาเห็ดเหื่อนะไม่ยุนาเขาหันแหละเออไม่ดูหน่ะบ่ซ้างุยพูนแหละหรือว่าที่เนี่ก็นี่ยบมบ่ฮ้อว่จอดกันนะเดี๋ยวจะขอโทรใช่ไหเด็ทูที่หนาวไม่ยัางไรนะกุ่งกระปมือเหรอพุ่งกระปอมือแต่เมือเซิร์ฟอาหารแรงของเขาจะเป็นกุ้งแล้วกระประมึก วันนี้เราจะมาวันนี้ฮะเกษตรปิ้งปลาหมึกกินอีิ่วขึ้นอ่ะปิ้งปลาหมึกกับแก้วส่มนฮะบุ๊กว่าเจ้าสิกินกับข่าแล้วบอลนะยักษ์เกือคือแบบซอยปลาหมึกเห็ดเป็นตอนน้อยๆแบบนี้เห็นไหมมึงอันก็บพ่อมึงเอ่ยหยำหยำซีใช่ปะ ก่อนน้ำเล่นน้ำสีเขาเปียกที่บ่อนน่ะบ่แม่แม่ขุยยู่มื่ออื่นนะาจะมันแบบกินต้มเซมีก็ได้หรือว่าเฮ็ดเป็นผัดกะเพราหรือว่าเฮ็ดเป็นกินกะเพราหุงก็ได้เมื่อพร้อมเด้กอะไรอย่างอันนี้แหละเอาจะบอกไว้ใช่ปะเอาเมา่อค่ำเมื่อหน้าเขามาก็ต้องได้เอามาอีกหรือเปล่ามึงมามึงอยากมามึงก็เอาใส่นหุงมันน้ำเอ้ยจะเอาไว้ด้ประเดี๋ยงเดีกะเซี่ยวเราไม่ใส่ลูดเด้ โอ้บัได้เอือบได้หนังวะเขาเห็ดต,ต่านกินกับแกว้วแก้วสม้มอะหั่ใหญ่กเสียบเห็ดก็จงห้านขายปิ้งอะนะกุ้งกับปิ้งคือกันโอ้มีกับแซบนะอตอนนห้ไม่ที่สองไม่ที่สี่ไม่ที่หกต่อไปจะไปเสียบกุ้ง หการเสียบของเขากจะบูมิอย่างไรกจะเสียบเข้าไปในหัวเลยก็แบบสวยไม่ไดีสามไม่ไดีหกเจ็ดป เราไปฮาก็จะไปตำน้ำพริก าไปหาเขาแบบเขาไปหาเขาไปหามักเพรมาแล้วแบบบุมีกัะเทียมอ่ะเห็นแะ้อือย อันนี้จะเป็นธงไม่ตัองอ้งยใใูนาไฮยนาเลยเฮ้ยอย่างวะพ่มมีกระเทียมเดี๋ยวหากระเทียมก่อนมีกนดีกว่านี่ ขนาดเลยดังแบบดังแบบแฝบ,บแต่ขาอย่างดีสวยเข่าจ้า น้ำจิ้มโตโคงเลยไวยสากนะแตกที่บ่งกี้นี่เฮาอ่าเครื่องมาต่ำน้ำจิ้มเขากะหาครบแล้วโอ้โหเน่าอะ่ะน้กกะน้ำปลาเป<น>็นเยอะยอะจิ้ม<น>จ้า สยบร้อยหลังจากที่เขาตัดแ,แล้วเขาจะมาปิ้งกันเลยดูดูเขาได้มาเลยน้ำเพลินกันจัดจัดเต็มจ้ายยมบ้ง แบบน่ากินมากกุ้งตัวใหญ่ๆแจวแซบๆสุกเบิแล้ว่าแต่พอลุงมาเนี่ยช้อนชิ้นไม่อกอนผู้ไหนเอาซิมซิมระบอกเขาว่าแซบบอไม่แก้วจ้าแก้วบอเนมะไม่แก้วแซบเผ็ดเ็ดเค็มๆนัว ตัวหั่นตุดเนาะเป็นจังไดอู๊ยเนาะอ่ารสชาติรสชาติเป็นแนวไดแซ่บคือซีนป่าหันปุดๆซะอันำละมากอก็บ่เป็นลเนาะอือได้กินนี่นัละมืละมึงดามักมักแท้มากกว่ารสชาติรสชาติเป็นคือจังหวานๆบ่อื บมาซื้อกินมันจะเป็นแบบแบบกุ้งปนละก็แเจวส้มระเด็ดยิ่งมันน้ำอย่างอุ่น,นได้แล้วอออ็เจลนี่แหละ ก,ก,ก,แกูแกกแูไม่ออกแกกูอยแกกกินรดนั่แนแหละที่ไปกินกิ๊ดก็แบบอันนี้จะเป็นที่อาบน้ำอันนี้จะเป็นอุปกรณ์อาบน้ำของเราโอเคผ่านไปแล้วหนึงมือ ในเวลานอนแล้วหนึงมือของเขากับมีอยังไหลกับมีได้ทำานแหละโอเคเจอกันคิปหนะ้าบ๊ายบาย